ป้าน่ะกินแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน ลมหนาวพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย ลมวุ่นๆเลยสบายดียามเช้าๆพี่น้องเด้อสบายดีป้าลุง
ตกเลย โยกว่าเจ้
ลมพัดสิตกซะเลย
ตื่นสวยนะประตู ตากระตุกนะ
เอาหัวละนะ เอาหัวโน
มายังร้อย
จะมาอย่าง มาหน้าใครเนี่ย
ลมพัดทางเป็นปีว
มาหน้าป้านุ้ยพี่น้อง ถ้าป้านุ้ยขึ้นมาอยู่ อยู่หน้าเพิ่นนี่ก็สิเห็นเพิ่นบ่อยเนาะถ้าเพิ่นลงนายูก็เฮาก็บ่ค่อยได้ตามลง
มันไกล
ไก่มัน หรือว่าตั้งใจไปที่รอ อย่างนั้น สีขาวๆลงไปไหม หนาวมาอีกแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่สิเย็นเย็นมื้อนี้ครับ อากาศมันหนาว สังกะสีเพิ่นก็ขาดเลยครับ โอ้จักสิหนาวฮอดยามใด
สังเกตผมหนูหน่อย จนสิหลุดออกแต่หัว แต่พาวิดไปได้เพิ่นกะ มือใส่มือบ่ใส่ดอก
คันเดือนห้ายังหนาวนี่ ถือว่าฝนฝนฟ้าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ บ่ work เลยพี่น้องถ้าเป็นเฮาเดือนห้านี่ แต่ว่าถ้าหนาวเดือนสี่นี่ยังมีโอกาสว่าสิดีอยู่ เพราะว่าบ้านเฮานี่บุญใหญ่เนาะ จักหน่อยนี่อีก จักมื้อหนูมื้อนี้จักค่ำ หกบ่รึห้ามื้อ
อีกสิบกว่ามื้อ เช้ามื้อ
ฮอดแล้ว เดือนสี่ออกใหม่เลย
สิบกว่ามื้อ
จักค่ำมื้อนี้นะ สิบสามสิบสี่สิบห้าก็บุญฉลองปราสาทเรือนหินพี่น้อง บ้านเฮาบ้านเฮาสิเว้าเอ้ยหนาวใส่บุญเรือนหิน
ล้าง ล้างบนหันหิน
พร้อมกันบ่กับบุญอันวัดภูหรือว่าวัดภูแล้วแหละ หรือว่าวัดภูพร้อมวัดโพนบ่
วัดภู อืม
อ๋อ
เดือนสาม
บ้านเฮาอะหนาวใส่บุญเดือนหินบุญเดือนสี่หั้นนะพี่น้อง หนาวบางปีก็ร้อนปีแล้วเนี่ยร้อนปีแล้วนี่ ปีนี้สงสัยมีแววหนาวแล้วนี่ ใช้ปะนุ่ยไปไสเลย
ไปเอาเสียม มาสู่ปานุยพี่น้อง มาสู่ปานุยล่าเขียดพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มาว่าหาเขียดให้เบิ่งแหน่เด้อจัดให้พี่น้อง
จัดให้เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เฒ่าแม่กับป้านุ้ยกับ หลานกับซุมทีมงานเฮานั่นแหละเพิ่นมาหาอยู่หน้าป้านุ้ยนี่ ไปครึ่งคุ แต่ว่าตอนนี้น่ะสิมีคือเก่าบ่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเพิ่นหาน่ะป๊าดเด้อหมานโพดโพ
ทาไปก่อนพี่น้องเพิ่นยังสิกินข้าวแป๊บหนึ่ง
อ้าว ไปดูพาไปล่าพี่น้องวะเนี่ย
สบายดีพี่น้อง พาไปก้นเขียด
มา
มาลงมา มาลงมา
ฝนตกเลยรอบนึงพี่น้องเอ้ยตอนน่ะฝนตกแห้งเติบ
ในนี้เขาเจ้าว่าฝนตกแล้วอึด
เออเขียดเป็นอย่างลี่เด้
บ่แม่น มันเละมัน หายาก
อะไรเงี้ย
เออ
น้องงัดเลยลูก
เสิร์ฟกับบ่มีหาเมยเขางัด เขางัดหมดแล้ว ได้บ่เด้เนาะ บ่คือเนาะ
คือเด้
คือสิได้เด้
ฝนตกแล้วมันอยากลี่เด้เขียดนะใครก็เว้า
เออ แต่สิมีเขียดน้อยเอ้ยเอ้ยนั่นเองบ่มี
แถวนี้ อืม
เออเขาเจ้าเอาด้านนี้แล้ว มาหันนะ บ่จักแนวหาบ่ มันสิหาได้ใดบาด เจ็บเขียดเฮาบ่มา บ่จักลายนะเฮา ฮะ บ่เห็น นี่รถตั๊กแตนเนาะ
แตนไหม
เจอหูแล้วพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหนังหยังดินก็แข็ง
เจอแล้วพี่น้อง
ไป ฮักโอ้ย
เขียดน้อยเขียดน้อยเอา
ในเหิบเลยในหู
เออ
เหิบ
โอ้
เออหูตื้นบ่ ที่ว่าคุณหูทางป่าพี่ นี่เดี๋ยวนี่หูนี่
ขุดจน ขุดจนหูมองพี่น้องเลย
จะเสียมสิฮะ ความดินแข็ง
ไม่ดินด่างได้เลย
นี่นี่เหิบตัวนี้ดูนี่
ไหน นี่
แม่นนะบอก หาก็ได้เขียดสองโต มีบ่ หาใส่ ลอยไปจังน่ะเหยียบหูเด้อ
นี่พี่น้อง
เกลียดวะตัวบักง่ายวะ
อันนี้พกเนี่ยมันที่เต้นไป อันนี้ใส่กัน
เพื่อง
เหยียบร้อยได้นี่ สามตัวพี่น้องไอ้อึดขนาด
แล้วหูจะในสุด
มันฝนตกมันสีอึดเด้พี่น้องเออ
มีหยังทำไหม
อันนี้ใส่เอา อืม
หูจะในมีหยัง
เครื่องไร้กลัวเขียดพี่น้องเอ้ย
สุดสุด
ฝนตกแล้วมันลี่เขาเจ้าว่าเขียดนะ ยังไงโอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ ไง น้อย
มีอีกเลย
นี่แต่ว่ามันเป็นถังเลย
มันนุ่ยเนาะประมาณพี่น้องเลย คุดหูกับหูกับสุด
สุดกระสุดซื้อป่ะ
สุดซื่อ
นี่นี่นี่ เจอแล้วพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง ไปแท้ๆไปแท้ๆ เจ็บโน่น้อย เบิ้งพี่น้องมันแล้วเบิ้งเบิ้งจะไปจะไป มันหนักแข้งพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง เสียมกันหน่อยมุนมาแล้ว
ป้านุ้ยมาแล้ว
ตัวนึง
ขุดในเหอะ
งัดพี่น้อง แข้งขนาดดินเลย โอ้ยไปแล้ว
ตีน
ฮะ
โทษเอาดูตีน
จะเอ๋จะไปไหนพี่น้อง นี่ เอาใจกู จะไปไหน
นี่เหอะ บ่อนเขียดอยู่
เขาเห็นหยัง
เขียด
เขียดนี่ในสาย
เขียดน้อยลูก
เขียดหน่อยในสาย
นี่เหิบนี่ จะไปยังไงแหละ เต้นสวนลงมาเมื่อกี้
จะตก
เนี่ยไปไหน มานี่ลูก โอ้โห นี่เด้พี่น้องนี่เขียดอีโม่ แต่ว่าบ่ค่อยมีตัวใหญ่
ตัวน้อย
อ่าลูกไป ยอมแล้วลูกยอมแล้ว เหิบเดียวในสองในสามพี่น้อง ถ้าเหิบมันก็ได้สี่ได้หาแล้วพี่น้อง มันเด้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 
แม่อี
อ้าวมันอีกแล้วมาหน่อยนะ มันแล้วพี่น้องมันแล้ว เรื่อยๆเรื่อยๆ ทีแรกเขาคิดว่าสิบ่ได้ยักโตเลยย่างสิหอมน้องยังบ่เห็นอยู่ โคตรโธ่พี่น้อง เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเซียนหาอีหลีน่ะ ถ้าฝนตกมารอบนึงเนี่ยเขียดน่ะสิบ่ค่อยเห็นจักไปลี้ทางใดเบิด แต่ฝนบ่ทันตกจักเทื่อนะพี่ ก่อน แม่กับทีมงานมาหามันก็ได้บักหลาย รอบนี้ยังอึดอยู่นี่โอ้ยังเหิบยาวนี่อุ้ยโอ้ยแห้งคือนี่ เหิบเป็นทางไปนี่ น้ำจะพุดแน่พี่น้อง
ซับหอยจ้ะ
เอ้ยใจ
อืม
นี่พี่น้อง
เอ้ย ซับหอยค่ะมือ
ผักปวด ทำไม
อืม
อืม
นี่ละหน่อย
มา อืม
เอาใส่ลูก
ดินแข็งเลย
อืมกดเดี๋ยวไพ่ไม่ใช่นี่ออกแล้วลูกเอ้ยเราจะเอาเขียดนี่ เขียดน้อย
เออ
เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ยที่ดูออกมา
ขุดไปขุดมาสิพอป่นเลยเนาะ <laughs>
มาไว้ อ้าวดูออกมา นี่เด้พี่น้องนี่ ตัวใหญ่เติบเนาะ เดี๋ยวปนย้อนอยู่ดอกมื้อนี้นะ
เอาเลยลูก แต่ครบครบ
นอนแดดไป
พี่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  เลอะเทอะเลยพี่น้องอุ้ย ง่ายเหิบหรือเหิบทับมัน หนึ่งตัวพี่น้อง
ย่องเด้อเลย
เอาเด้อลูกเด้อ เอ้ย เร็ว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  นี่แน่โอ้ขาค้ำยังดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เห็นคอมเมนต์อยู่ในคลิปภายนอกว่า เขียดขาค้ำมันเป็นตัวยังไง เดี๋ยวพี่น้องนี่ สีเหลืองเนี่ย ขาไก่ นี่ตัวลายๆเนาะ เขียดขาค้ำบ้านเขาเอิ้น คอมเมนต์ในภายนอก คอมเมนต์เออแน่อันเฟซประเทศเนาะเฟซประเทศเดี๋ยวพี่น้องนี่ตัวเขียนขาค้ำเป็นจังซี่แหละ ประเทศประกาศ <laughs> เขียนขาค้ำนี่ แต่ว่าหายากเขาเจ้าซื้อขายกันตัวละบาทบ้านเฮานะ เขาเจ้าหาขายนะตัวละบาทไปได้นี่นะ น้อยใช่ไหมกบาทนี่ แต่ว่าอันนี้ก็ถือถือว่าใหญ่เลย
ว่าว่าแต่ค่าค้ำบาทเบิด
อืมว่าแต่ค้ำน้อยใหญ่บาทเบิด แต่อันนี้ถือว่าตัวใหญ่เลยนี่ แต่ว่าก็มีตัวใหญ่กว่านี้ก็มี เอาลุกไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำเนี่ยเฮาใส่ลูกสาวหลาเขาดิเมื่อนอนเบิ่งหนังหน่อยลูกตุ้ยเร็วเร็ว
มันมัน ไปกันกันเนาะ
โอ้ พี่น้องหนึ่งตัว วันสองสามตัวนะหืบตัวนี้สอง
มันเนาะ
มาแล้วมาแล้ว ไปไปจะไปไหนตัวใหญ่เลยตัวนี้ อึ๊บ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  นี่พี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยนี่
อืม
อ้าวลงไป ลงเลยยังยังอยู่เลยนี่ ยังอยู่ยังอยู่ ไปไหน
ง่ายเหอะพี่น้องเอ้ย
ออกมาซะดีๆโอ้ยังอีกยังอีก ยังอีกพี่น้อง
จักโตแหละ
สี่เลยดิ
ถือว่ามัน
ฮะ
ถือว่ามัน
ถือว่ามานแล้วดูแล้วสี่คืออาจจะร้อยคือพี่น้องเนาะ สี่ร้อยหมดเลย
บริเบิด
มดน้องพอดีมันจะเอ้าไปอีกแล้ว โอ้ยไปเหิบยาวไปเลยเลย
อืม
ยังยังมั้ง โอ้ย ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดิน แข็งพี่ลึก
ตะกี้พายมันน้องเห็นบ่ ตะกี้มันน้องเลิกกว่า
ยังเนี่ยหัวส่งโซ่
สุกไปใหม่
หัว
ลายไหนตะกี้เนาะ
สองสาม หนึ่งสอง นี่พี่น้อง มันแล้วมันแล้ว
ภาพสอง
โอ้ยังยังอีกอยู่หัวโปโลอยู่ <laughs> นี่พี่น้องนี่ <laughs> มันแล้วพี่น้องมันแล้ว เบิ่งเบิ่งเอาทุกวัน ยัง
ปลาง่ายออกเป็นก้อน
แกละแซ่ตัวนี้ เนี่ยนี่นี่นี่
เบิ่งกวดกาเบิ่งในคุพอป่นแล้วบ่ อืมพอป่นแล้วนะเนาะ โอ้ย
เบิดแล้วบัดนี้ มันเศร้าเกลี้ยงแล้ว อันนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอาไปแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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 
ลาเด้อพี่น้องเอ้า
ไปอีกแล้วพี่น้อง อึ๊บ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 เห็นแล้ว เอาเอาเอาพวกว่าอีกขุดต่ออีกได้พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้ยาได้นี่นะ
ลาเลยพี่น้องจัดให้แล้วเด้อหาเขียด
ขอบคุณกับคุณหลายๆพี่น้อง สุขนสุหมองสุบอลอยากให้เอาเฮ็ดหยังคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่น้องเด้อตัวใดเอาเฮ็ดได้ก็สิจัดให้ตามคำขอพี่น้อง ตัวใด บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี